คณะศิษย์เก่า ศิลปิน นักร้อง นักดนตรี ร่วมกันแถลงข่าวการเตรียมการจัดงาน การแสดงความกตัญญูกตเวที ผ่านรูปแบบ Art Exhibition ชูเพชร ของครูปัญญา เพ็ชรชู ครูแห่งวิทยาลัยเพาะช่าง ผู้สร้างศิษย์ที่ทำประโยชน์แก่วงการศิลปินและสังคมไทย ซึ่งการแสดงความกตัญญูกตเวที ผ่าน Art Exhibition ชูเพชร ของครูปัญญา เพ็ชรชู จะมีขึ้นที่ปัญญาคาเฟ่ ร้านกาแฟของครูปัญญา จิบกาแฟแรงงานศิลป์ Art and Cafe ระหว่างวันเสาร์ที่ ห้า ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ โดยจัดให้มีพิธีเปิดในวันที่ ห้า ตุลา สองพันยี่สิบสี่ ณ Whispering Garden คาเฟ่สามพราน นครปฐม
วันนี้เนี่ยทาง จีวันเนี่ยกับติ่งเนี่ยเขามา จัดงานเพื่อจะเชิดชูท่านอาจารย์เนี่ย ก็เป็นวันซึ่ง อยากจะให้ ศิษย์พ่อช่าง โดยเฉพาะจิตรกรรม ลูกศิษย์ท่านอาจารย์ปัญญาเนี่ยและผู้ที่มีความรู้ความสนใจ ในผลงานของอาจารย์ปัญญาเนี่ย ทั้ง ทั้งพระทั้งพระนะฮะ ที่ท่านเขียนรูปสมเด็จพระสังฆราช ของไทยเนี่ยทุกพระองค์เนี่ย ก็อยากจะให้ ไปไประลึกถึงหรือไป ไปงานนี้นะฮะวันที่ห้า ตุลาคม เพื่อเพื่อที่จะไปแสดง มุทิตาสักการะท่าน เพื่อเพื่อเชิดชูคนดีคนหนึ่งของชาติบ้านเมืองให้ ให้คนรุ่นหลังได้เห็นนะฮะอันเนี้ยในงานนั้นก็จะได้มี เห็นผลงานของอาจารย์ที่ทำไว้ มากมายซึ่งเราเราก็จะได้ไป ไปเห็นกันว่า ของของเขาดีจริงๆ
ก็ครูปัญญาเพ็ชรชูนะคะ เป็นครูเพาะช่าง ท่านสิ้นไปแล้ว แต่ความดีของท่านเป็นสิ่งที่เราจะต้องเชิดชู และเราจะต้องพูดถึงนะคะ ในวันก็เลยอยากจะขอเชิญทุกๆท่าน ในวันที่ ห้า ตุลาคมเนี่ยจะเป็นงานที่ชื่อว่าชูเพชร เป็น Art Exhibition ประวัติและก็ผลงานของอาจารย์ปัญญาเพ็ชรชูนะคะ เรา เราจะได้เรียนรู้ครูด้วยกัน แล้วไปเรียนรู้ประวัติได้ไปชมผลงานที่เป็นผลงานแท้ๆของอาจารย์ปัญญาแล้วก็ประวัติด้วย ไปเรียนรู้ความเป็นครู ไปเรียนรู้ของความเป็นผู้ให้ เป็นผู้เปลี่ยนแปลงชีวิตศิษย์ เพราะว่าจริงๆแล้วเมสเสจเหล่านี้เราอยากจะสื่อสารกับสังคม เราอยากจะพูดถึงครูตัวอย่าง ครูผู้เป็นผู้ให้จริงๆนะคะ แล้วเราไปร่วมกัน โดยลูกศิษย์ของเพาะช่าง ลูกศิษย์ของครูปัญญา เพ็ชรชู ที่เห็นคุณค่าของครูและเราต้องชูเพชรค่ะ สำหรับคนที่สนใจจะไปร่วมงานและก็ไปชมงานนะคะ ก็คือวันที่ ห้า ตุลาคมที่ Whispering Garden Cafe สัมพลานนะคะ ก็เปิด ให้ทุกคนได้เข้าร่วมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย แล้วก็ ถ้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อมาที่ ศูนย์ หก สอง หก สอง แปด เก้า ห้า สี่ เก้า นะคะ มาร่วมกันค่ะ มาร่วมชมสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในสังคมเราค่ะ